เมซุต โอซิล ออกโรงยินดีกับแฮร์รี่ แม็กไกวร์และอ็องเดร โอนาน่า หลังจากที่ทั้งคู่แสดงฝีมือเป็นฮีโร่ให้กับปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เมซุต โอซิล แสดงความคิดเห็นผ่านทวิตเตอร์นี้ เป็นการแสดงความเข้าใจในสถานการณ์ที่ทั้งสองนักเตะอย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์และอ็องเดร โอนาน่ากำลังเผชิญอยู่ โดยเฉพาะกับความกดดันจากแฟนบอลและสื่อต่างๆ ความยินดีนี้ไม่ได้แสดงออกเพียงจากประสบการณ์ในฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการสนับสนุนที่ต้องการให้ทั้งสองนักเตะได้ยืนหยัดและสามารถหันหน้ามาสู้กับความกดดันในวงการฟุตบอลได้ เมื่อพูดถึงเรื่องของโอซิล ในช่วงที่เขาเล่นให้ทีมชาติเยอรมนี เราสามารถเห็นว่าความกดดันและการเป็นศูนย์กลางของการตำหนิสามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจของนักเตะได้ โดยเฉพาะเมื่อเกิดขึ้นกับนักเตะระดับโลก ในความเห็นนี้โอซิล เน้นถึงการของการถูกวิพากษ์วิจารณ์ ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขัน ทำให้เราเห็นถึงความไม่ยุติธรรม ในการตัดสินใจของบางกลุ่ม สำหรับนักเตะและผู้เล่นในวงการฟุตบอล การต้องเผชิญกับความกดดัน การถูกวิพากษ์วิจารณ์ และการต้องแสดงความสามารถเพื่อสร้างความมั่นใจในตนเองเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นนักกีฬา และเมื่อมีความสนับสนุนจากนักฟุตบอล ในวงการเช่นโอซิลนั้น ย่อมเป็นแรงบันดาลใจ และแสงสว่างที่จะช่วยให้นักเตะมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป